Valor Dispatch สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนายทหารเกาหลีเหนือกัน หลายๆ คนรวมกระทั่งผมเองเนี่ยสงสัยว่าทำไมนายพลหรือว่านายทหารเกาหลีเหนือเนี่ยถึงมีเหรียญเยอะ เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือเราอาจจะเคยเห็นภาพของนายทหารเกาหลีเหนือในบริบทต่างๆ ที่มีเหรียญตรานู่นนี่ติดเต็มเครื่องแบบใช่ไหมครับ จนเราหรือว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่ารูปเหล่านั้นเนี่ยเป็นภาพตัดต่อ แต่ก็ต้องบอกตรงๆครับว่ารูปพวกนั้นเนี่ยคือรูปจริงๆครับคราวนี้เนี่ยมันก็เกิดคำถามที่ว่าทำไมนายทหารหรือว่านายพลเกาหลีเหนือเนี่ยถึงติดเหรียญกันเยอะจังล่ะ แล้วเราก็ไปหาเหตุผลมาแล้วครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในกองทัพเกาหลีเหนือเนี่ยจะมีระบบหนึ่งที่เรียกว่า Three Generation Hereditary System หรือที่เรียกว่าระบบมรดกตกทอด สาม รุ่น เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ สมมติคุณเกิดในเกาหลีเหนือ แล้วปู่ของคุณเนี่ยได้ไปรบในสงครามเกาหลี แล้วได้เหรียญอะไรมาสักอย่างหนึ่งเหรียญนั้นเนี่ยจะสามารถส่งต่อให้พ่อของคุณได้ประดับเหรียญบนอกพ่อคุณได้แล้วหากว่าคุณเนี่ยเจริญรอยตามปู่และก็พ่อของคุณโดยการเข้าไปเป็นทหาร คุณก็สามารถนำเหรียญของปู่คุณเนี่ยมาประดับอกคุณได้นั่นเอง แล้วถ้าพ่อของคุณทำอะไรไว้จนได้เหรียญเนี่ยคุณก็สามารถเอาเหรียญของพ่อคุณมาประดับอกคุณได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งก็แปลว่าคุณเนี่ยจะเป็นทหารที่มีเหรียญของทั้งปู่และก็พ่อของคุณประดับอยู่บนตัวคุณนั่นเอง เรียกได้ว่าติดจนแน่นทั้งชุดก็ยังได้ครับ และคราวนี้ถ้าเกิดคุณไปสร้างตำนานจนได้เหรียญมาอีกเนี่ยคุณก็จะเอาเหรียญเนี่ยไปติดให้กับลูกของคุณได้ด้วย แบบว่าเหรียญล้นตระกูลเลย ซึ่งไอแนวทางปฏิบัติเช่นนี้เนี่ยไม่ได้เป็นที่นิยมกันนักในหลาย ๆ กองทัพประเทศทั่วโลก แล้วอีกอย่างเนี่ยในขณะเดียวกันเกาหลีเหนือเนี่ยก็มีระบบลงโทษที่เรียกว่า Three Generation of Punishment ด้วยเช่นกัน หมายความว่าถ้าคุณทำอะไรผิดพลาดมาก ๆ ไม่เพียงแต่คุณจะถูกลงโทษ แต่ญาติญาติของคุณอีก สอง รุ่นก่อนหน้านี้ อย่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะโดนหางเลขไปด้วยเช่นกัน ซึ่งการลงโทษเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การถูกนำไปใช้แรงงานอย่างหนัก จนถึงประหารชีวิต เรียกได้ว่าเลือดข้นคนจางฆ่าล้างสายเลือดกันเลยทีเดียว หากชอบคอนเทนต์สั้นๆ ย่อยง่ายๆ ฟังสบายๆ แบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราไว้หน่อยนะครับ ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็จะหาคอนเทนต์มาย่อยให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้รายการ Valor Dispatch ลาไปก่อน สวัสดีครับ